สายไฟพี่น้องสายไฟสายกาว ต่างกันได้พี่น้องเลย สายกาว สายกาวก็อะไรบางวันเป็นสีหยังเป็นสี ขาวเด้อพี่น้องสายกาวสีขาว มันก็มาอะไรบางตัวนี้ขาวคือกัน ขาวกันแต่ว่ามาลายกาวตัวนี้มันจะถึกเส้นนี้พี่น้อง โอ้ยตัดออกอีกก่อนพี่น้องเลย ตัดออกแล้วก็จูดไม้ให้ดีๆให้พี่น้องเด้อ ปึ๊บ มันเป็นสีแดงแบบนี้มันจึงเป็นสายไฟดีพี่น้อง แล้วก็เคี่ยนแน่นๆ พับเขาพับสนเด้อพี่น้องเด้อ พับสนคือเบ็ดนี่ มันจังสีหันเขาดีพี่น้อง เมื่อไรบางว่าสายกาวเนาะ สายกาวหมอนี่พี่น้องตัวนี้ครับ มันอยากเลิกพูด งอมันขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเพื่อว่า มันหับกับอันนี้เนาะ หับกับหลอดเด้อพี่น้องเด้อ หับกับหลอดเท่าไหวพี่น้อง โอ้มันมีไหมได้เว้ย เอาพี่น้องเนาะโอ้ย งัดขึ้นมาเพื่อว่า มันงาบหลอดคันมันบ่งัดขึ้นมามันหลอดมันบ่ได้หลอดขาดดูพี่น้อง หลักการ โอ้ยตายหักสับหามเลย แค่นี้บ่หัก นี่พี่น้อง ประมาณนี้ กาวเป็นสีขาวเลยพี่น้องเด้อกาว นี่กาวสีขาวนี่ครับ เอาตัวนี้ใส่เส้นกาวเลยโอ้ย นี่พับเข้ามาเป็นสีแล้วพี่น้องเลยนี่สีขาว กาวสีขาวที่อยู่เส้นนี้พี่น้อง ปึ๊บเข้าไปเลย ปึ๊บเข้าไปเลยก็หันแน่นๆพี่น้องหันแน่นๆ ปึ๊บเข้าไปเลยพี่น้องปึ๊บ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  เออเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หันให้แน่นพี่น้อง นี่กาวให้ กาวจะเป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้จะเป็น สีดำ